คุณอนุทินชาญวีรกูลแต่ตั้งแต่ตอนเช้านะ ถูกถามถึงกรณีน้ำท่วมในภาคใต้ว่าผู้ว่าจังหวัดทางภาคใต้เตรียมความพร้อมเต็มที่ ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดได้รับผลกระทบปภ.ก็เตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยทันที อย่างไรก็ตาม คุณอนุทินเมื่อวานนี้ตอนเช้าบอกผู้ว่ามีอำนาจในตัวเอง ถ้าสถานการณ์รุนแรงก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัย และระดมความช่วยเหลือได้โดยไม่ต้องรอส่วนกลาง ส่วนกลางยังมีกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัย
และดินโคลน
และดินโคลนถล่มหรือสปช.
หรือสปช.ซึ่งคุณภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นประธานค่ะ
ก็มีการถอดบทเรียน
จากอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นพร้อมจะลงไปช่วยเหลือทันที
ขณะนี้ณเมื่อวานนี้ตอนสายใช่ไหม
ตอนที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะคะคุณอนุทินบอกว่ายังไม่ต้องส่งความช่วยเหลือจากส่วนกลางลงไปในภาคใต้เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์น้ำท่วมทั่วไป
การไหลของน้ำอาจจะระบายได้เร็วขึ้นไม่มีผลกระทบตกค้างอย่างภาคเหนือ
คือภาคเหนือเนี่ย
ซึ่งคงจะหมายถึงอย่างแม่สายอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่คือภาคเหนือเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าที่หนักก็เพราะว่ามีน้ำป่าแล้วมันมีการชะหน้าดินลงมามีโคลนไหลลงมาด้วย
แต่อย่างไรก็ตาม สำหรับภาคใต้ต้องเตรียมเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ประสบภัยศูนย์พักพิงนั่นเอง
คือถ้าน้ำท่วมจนไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้รวมไปถึงการตัดกระแสไฟเพื่อความปลอดภัยแล้วก็แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ชาวบ้านค่ะ
อำนาจในตัวเองถ้าสถานการณ์ไปถึงขั้นรุนแรงท่านก็จะประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้วก็จะสามารถระดมความช่วยเหลือได้โดยที่ไม่ต้องรอส่วนกลางเราก็ถอดบทเรียนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ภาคเหนือแล้วก็พร้อมที่จะลงไปให้การช่วยเหลือทันทีนะครับ
ค่ะประเมินสถานการณ์ตอนนี้ต้องส่งส่วนกลางเข้าไปช่วยเหลือเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้อย่างที่ภาคเหนือหนักหน่อยเพราะมันมีโคลนมี เรื่องของ น้ำป่าที่ไหลหลากลงมาแล้วก็หน้าดินมันเสียไปมันก็จะมีพวกดินพวกโคลนมาด้วยไอ้ตรงนั้นหนักหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสถานการณ์น้ำท่วมทั่วไปเนี่ยการไหลของน้ำมันก็อาจจะระบายได้เร็วขึ้นไม่มีอะไรตกค้างเหมือนที่ภาคเหนือดังนั้นการช่วยเหลือก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งต้องเตรียมพร้อมให้เร็วที่สุดก็คือที่อยู่อาศัยนะครับเราก็จะต้องมีที่พักพิงให้กับพี่น้องประชาชนในกรณีว่าถ้าเกิดน้ำมันท่วมจนอยู่ในบ้านไม่ได้เรื่องของการไฟฟ้าก็ต้องไปดูแลเรื่องไฟไม่ให้มีต้องตัดไฟอย่างทันท่วงทีแล้วตอนนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ทั้งในรูปแบบ เคาะประตูบ้านแล้วก็แบบ ออนไลน์แบบประชาสัมพันธ์แบบเป็นระบบนะครับเอาทุกรูปแบบ
ค่ะ
นั่นแหละฮะ ถ้ามองมุมหนึ่ง ทหารกับตำรวจใช่ไหมเนี่ย ก็ลงไปในพื้นที่นะ
ค่ะ
อย่างที่เห็น อันนี้ที่โคกโพโรงพยาบาลโคกโพปัตตานี โคกโพก็ติดอยู่กับอำเภอเมืองยะลาคือก่อนจะไปถึงตัวเมืองจะผ่านโคกโพของปัตตานีก่อน เมื่อวานนี้ประเด็นนี้แหละที่เป็นการเมืองหน่อยก็คือคุณสรรเพชรบุญญามณีก็คงรู้สึก หลังฟังคุณอนุทินน่ะสสสงขลาประชาธิปัตย์เรียกร้องให้รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย
เร่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
อันนี้เป็นภาพรู้สึกจะเป็นหน้าโรงแรมรามาที่ยะลาใช่ไหมไหนดูคลิปก่อนไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
PVD
Dia dah selai, dia gambar nak selai.
อันนี้โรงแรมรามานะครับยะลาที่พักตะกี้ ผมไม่รู้นะขึ้นรับ
โอ้โหเบนซ์
อันนี้เบนซ์เมอร์ซิเดส เบนซ์ก็ไม่ทนเหมือนกันนึกว่ามันทนน้ำทนฝน
อะไรเนี่ย ตกกี่มาดับ
อนุลอยน้ำ
มันล็อกเลยมันล็อกเลยนะ
อันนี้โรงแรมรามา
โอ้พี่เบนซ์อ่ะพี่ เบนซ์จมอ่ะ
คุณสรรเพชรเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง
PVD
บอกหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้น้ำท่วมภาคใต้เนี่ยยังไม่ต้องส่งความช่วยเหลือจากส่วนกลางลงไปเพราะว่าท่วมตามฤดูกาลเดี๋ยวน้ำระบายลงโดยเร็วคุณสรรเพชรบอกข้อมูลจากในพื้นที่เนี่ย มันชัดเลยว่าน้ำท่วมภาคใต้หลายจังหวัดมันรุนแรงเกินกว่าปกติค่ะ
โดยระบุว่าสงขลายะลาและพื้นที่อื่นในภาคใต้
ปริมาณน้ำฝนสะสมเนี่ยมันสูงกว่าหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีเรื่องน้ำทะเลหนุนสูงอีกประชาชนจำนวนมากเนี่ยต้องอพยพบ้านเรือนก็เสียหายถนนหลายสายสัญจรไม่ได้สถานการณ์นี้มันสะท้อนผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงเรียกร้องรัฐบาลค่ะต้องเร่งระดมทรัพยากรสรรพกำลังต่างๆเข้ารับมือไม่ใช่ว่ารอให้สถานการณ์บานปลายแล้วค่อยมาแก้กันทีหลัง
รวมถึง
การให้ความช่วยเหลือประชาชนควรจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมเสมอภาคไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนแล้วก็ต้องแก้อย่างตรงจุดด้วยเสนอกระทรวงมหาดไทยบูรณาการแผนงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนระบบป้องกันภัยน้ำท่วมระยะยาวค่ะ บอกไม่อยากให้สถานการณ์ซ้ำรอยเหมือนภาคเหนือที่คุณสรรเพชรบอกช่วงแรกๆก็เห็นออกมายืนยันว่าสามารถควบคุมได้แต่สุดท้ายภาคเหนือก็เสียหายหนักดังนั้นรัฐบาลต้องจริงจังตั้งแต่ต้นเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
อ๋อนี่ฮะ